สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูเด็ดๆนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะแอ๊บปลานิลนะเจ้า มาผ่อกั๋นเลย มีอะหยังพ่องเนาะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นปลานิลนะเจ้า ได้ปลานิลมาตั๋วนึ่งเนาะ กิโลป๋าย สับเป๋นติ่นเป๋นติ่นจะอี้นะ นี่ เป๋นติ่นน้อยๆจะอี้เนาะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป๋นผักนะเจ้า ตี้เฮาจะเอาใส่เนาะ อันนี้ผักป้อมต้นหอม แล้วก็มีอ่าผักชีฝรั่งเนาะ หรือว่าหอมป้อมเปอร์ของเฮาเนาะ ใบมะกรูดหรือว่าใบมะกิ่วนะเจ้า ใบมะกรูดนี่เจียงฮายเปิ้นฮ้องว่าใบมะกิ่วเด้อ และอันนี้ก็จะเป๋นใบก้อมก่อนะเจ้า นี่จะเป๋นผักตี้เฮาจะเอาใส่ตวยเนาะเจ้าเนาะ มาผ่อเครื่องกั๋นเน้อ กำนี้นะ นี่เจ้าก็จะมีพริกเนาะ ฮากผักป้อม จะไคร้ หอมขาว หอมแดง แล้วก็กะปิเจ้า อันนี้จะเป๋นเครื่องมันเนาะ ขาดอย่างนึ่งเจ้า ขาดขมิ้นเนาะ มันบ่มี วันนี้เฮาก็เลยบ่ได้ใส่นะเจ้า ไป เฮาไปผ่อกั๋นเลย เครื่องอันหยังก็เจ้า แอ๊บนี่นะ ขออนุญาตเอาไปปั่นนะเจ้า วันนี้นะ เครื่องมันนักเนาะ เฮาเอาเครื่องทุกอย่างใส่ลงไปเลยเจ้า หอมแดง หอมขาว จะไคร้เนาะ ใส่ลงไปหมดเลย นี่นะเจ้า เพิ่มอันเม็ดผักป้อมลงไปตวยเนาะ แล้วก็ใส่กะปิของเฮาลงไปเลยเจ้า มา ต่อไปเฮาก็จะเอาเครื่องมาคลุกเคล้ากับป๋าของเฮาเลย ใส่เครื่องตี้เฮาปั่นตะกี้ลงไปนะเจ้า ใส่รสดีลงไปเลย ชูรสเจ้า ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยเนาะ ใส่ลงไป ต่อไปเฮาก็คลุกเคล้าป๋ากับเครื่องของเฮาหื้อมันเข้ากั๋นเลย มา กำนี้เฮาก็จะเอาผักของเฮาเนี่ยใส่ลงไปหื้อหมดเลย ผักนักๆนี่เหมาะนะเจ้าเนาะ แอ๊บป๋านี่นะ ผักป้อมต้นหอม หอมป้อมเปอร์ ใส่เข้าไปเลยเจ้า ก้อมก่อ ใบบักกิ่วเนาะ คลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นเลย อ่ะ ต่อไปเฮาก็จะไปห่อกั๋นนะเจ้า อันนี้นี่ผักนี่นักๆเนี่ยเจ้า เดี๋ยวเฮาใส่ไปนะ เดี๋ยวมันก็หยอบอะ หันผักนักๆนี่นะ จัดก๋านห่อเลยกำนี้ อันนี้เฮาใจ๊ใบตองสองจั้นนะเจ้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะเอาไปนึ่งก่อนนะเจ้าเนาะ ได้นึ่งแอ๊บละ นี่เจ้าได้หลายแอปเลย ต่อไปเฮาก็เอามานึ่งนะเจ้า นึ่งสักซาวนาทีเนาะ พอหื้อป๋ามันสุกสักหน้อย แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปอันปิ้งแหมกำนะเจ้า ปิดฝาเลยกำนี้ มาเจ้า กำนี้เฮามาเปิดผ่อกั๋นลอ เฮาจะเอาไปย่างไฟละเจ้ากำนี้ นึ่งหื้อมันสุกก่อนนะเจ้าเนาะ ไปย่างแหมกำก็จะหอมนะ แต่จริงบ่าเดี่ยวนี้ก็กิ๋นได้แล้วนะ นี่ มาใส่เต๋าย่างเลยกำนี้ ย่างหื้อมันหอมๆ แห้งๆ สักหน่อยนะเจ้าเนาะ มาเจ้า ต่อไปเฮาก็จะมากลับด้านกั๋น หลายแอ๊บละเด้อ มาเจ้า กำนี้สุกแล้วเนาะ เฮาก็จะเอาใส่ถาดของเฮาเลย มาเจ้า เฮามาแกะกั๋นผ่อเลยเจ้า กำนี้ แอ๊บปลานิลหอมๆ ใส่เครื่องนักๆ ใส่ผักนักๆ นะเจ้าเนาะ เออ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ฮ้อน นี่ หอมขนาดเลย โดยเฉพาะหอมใบก้อมก่อนี่นะเจ้า นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูแอ๊บป๋านิลเฮานะเจ้า ผ่อป๋าเต๊อะขาวโจ๊ะโฟะไว้นะเจ้าเนาะ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นี่มันตึงเหมาะขนาดเลยนะเจ้า ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า